สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว MASSANA WONGMUSA นะคะ รหัสนักศึกษา 1660903723 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์หัวข้อ Car Price Prediction Decision Tree ค่ะ โดยใช้ชุดข้อมูลรถยนต์นะคะ มือสองจาก Kaggle และสร้างโมเดลทำนายราคาด้วย Decision Tree ค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อราคารถยนต์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือที่มาของข้อมูลนะคะหรือ Data Sheet ข้อมูลจากเว็บ Kaggle นะคะก็คือ Car Price Prediction Dataset นะคะ ซึ่งข้อมูลที่หนูเอามานะคะจะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ก็คือการวิเคราะห์ในการซื้อรถยนต์ของลูกค้านั่นเองนะคะ ที่จะเป็นการตัดสินใจเลือกนะคะ ว่าเราจะซื้อรถรุ่นอะไร ยี่ห้อไหน เป็นแบบไหนนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวแปรหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกระยะทาง ปีการผลิต หรือว่าโครงสร้างของรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ของพวกนี้นะคะจะบอกราคารถออกมานั่นเองนะคะ ก็คือ price ต่อไปนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของข้อมูลของรถยนต์นะคะ ที่มีมากกว่า 1,000 คันเนี่ย ก็คือมีราคา ปีผลิต เครื่องยนต์ ระยะไมล์ ยี่ห้อ รุ่น สภาพรถ เชื้อเพลิงนะคะ ส่วนเหตุผลที่หนูเลือกข้อมูลนี้มานะคะ ก็คือข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลจริง แล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ ส่วนประโยชน์ในการตัดมีประโยชน์ในการตัดสินใจซื้อขายรถมือสองค่ะ แล้วก็มี attribute หลายแบบนะคะ เหมาะกับการทำ Decision Tree มากๆค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าการทำ Decision Tree เป็นอะไรที่มองง่าย ถึงมันจะข้อมูลมันจะเยอะไปหน่อย แต่คนดูสามารถมองแล้วรู้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความน่าสนใจของข้อมูลค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ใช้ในโครงงานนี้มาจาก Kaggle นะคะ เป็นข้อมูลรถมือสองนะคะ มากกว่า 1,000 รายการนะคะ ประกอบด้วยข้อมูลจำเพาะ ข้อมูลสภาพรถ และรวมทั้งหมดเนี่ยมี 10 attribute นะคะ แล้วก็ได้กำหนด label เป็น price นั่นเองนะคะ ความน่าสนใจของข้อมูลนะคะ คือประเด็นสำคัญเลยเนี่ย ราคารถเป็นปัจจัยหลักในการซื้อขายค่ะ ซึ่งถ้าเราจะซื้อขายรถเราจะดูราคารถอย่างแรก เกือบจะเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ บางคนก็ตั้งงบไม่เท่ากันค่ะ ส่วนราคาเนี่ยมีปัจจัยต่ออะไรบ้าง มีปัจจัยก็คือ ปี เครื่องยนต์ ไมล์ หรือโครงสร้างของรถต่างๆนะคะ ซึ่งหนูใช้ Data Analysis นะคะ ในการช่วยประเมินราคานะคะ คือแม่นกว่าความรู้สึกแน่นอน บางทีเรารู้สึกว่ารถคันนี้สวยจังเลย แต่เราไม่รู้ว่ารถมันผ่านอะไรมาบ้าง เช่นอาจจะเป็นรถน้ำท่วมก็ได้ค่ะ ซึ่ง ถ้าดูจากกราฟนะคะ Label Price เนี่ย ราคาต่ำสุดของรถนะคะ จะอยู่ที่ 5,011 ค่ะ ส่วน Max สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 99,982 นั่นเองนะคะ นี่คือค่า Max ของเราเลยค่ะ ส่วนปีเนี่ยต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ปี 2000 ค่ะ ส่วนปีสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 2023 ถือว่าใหม่มากๆเลยค่ะ ส่วน Initial นะคะ Min เนี่ยจะอยู่ที่ 1 ค่ะ ส่วน Max เนี่ยจะอยู่ที่ 6 นั่นเองนะคะ เราอันนี้ก็คือจะดูที่ค่าต่ำที่สุด ส่วน Max ก็คือค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วก็แบรนด์นะคะ แบรนด์เนี่ย น้อยที่สุดเลยนะคะ จะเป็น Ford นะคะ ส่วนมากที่สุดเนี่ยจะเป็น Toyota นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมาก เพราะว่าเขาทนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในส่วนของ Histogram Pie นะคะ ซึ่งอันนี้หนูทำเป็น กราฟแท่งมานะคะ หรือ Histogram นะคะ ซึ่ง value column เนี่ยหนูเลือกเป็น pie นะคะ ส่วน color เนี่ยหนูจะแบ่งเป็น band นะคะ ซึ่งจะทำให้มองดูง่าย ซึ่งสีเหลืองเนี่ยจะเป็น Toyota ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า Toyota เนี่ยเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องด้วยจากราคาถูกนะคะ และเป็นรถญี่ปุ่น มันไม่ใช่รถยุโรป การกระจายตัวของราคานะคะ เมื่อแยกตามแบรนด์รถยนต์เนี่ยก็คือ Toyota เนี่ยมีจำนวนตัวอย่างมากที่สุด ในทุกช่วงราคาเลยค่ะ เพราะว่าเข้าถึงง่ายนั่นเองค่ะ ส่วน BMW Audi และ Mercedes-Benz นะคะ ส่วนใหญ่จะมีราคาในช่วงกลางถึงสูงนะคะ เพราะเป็นรถยุโรปเลยทำให้ราคาสูง Honda และ Ford นะคะ มีราคาเฉลี่ยอยู่ในช่วงต่ำหรือกลางนะคะ แสดงให้เห็นว่าแบรนด์เนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อระดับ ราคาตลาดรถยนต์นะคะ ก็ อันนี้ก็คือความจริงเลยนะคะ ถ้าแบบ แบรนด์ไหนที่ดังมากๆเนี่ย ควรจะนิยมกันมากๆเลยค่ะ ซึ่งส่วนมากในประเทศไทยนะคะ ที่นิยมกันได้เห็นชัดที่สุดก็จะมีพวก Toyota พวก รถยุโรปก็เป็นพวกเบนซ์แล้วก็ BM นั่นเองค่ะ ไฮโดรแกรมนี้นะคะ จะแสดงให้เห็นการกระจายของ ตัวของราคารถนะคะ โดยแยกตามแบรนด์นะคะ แล้วที่เราสังเกตว่า Toyota เนี่ยมีจำนวนตัวอย่างเนี่ยสูงที่สุดในทุกช่วงเวลานะคะ ในขณะที่ BM Audi แล้วก็ Mercedes-Benz นะคะ จะกระจุกตัวอยู่ในช่วงเวลาที่สูงกว่าแบรนด์อื่นนะคะ Honda และ Ford เนี่ยจะพบในราคาที่ต่ำถึงปานกลางนะคะ บ่งชี้ได้ว่าแบรนด์เนี่ยมีผลต่อการตลาดที่ชัดเจนค่ะ ซึ่ง พวก BM หรือ Audi นะคะ ก็เขาอยู่ในระดับที่สูงจริง รวมถึง Tesla ที่เป็นรถไฟฟ้า ซึ่งอยู่ในระดับที่สูงมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูไฮโดรแกรมนะคะของ Engine Size นะคะ หรือขนาดของเครื่องยนต์ของรถนั่นเองนะคะ ซึ่งหนูจะ ใช้เป็น value column เป็น ขนาดของเครื่องยนต์นะคะ ส่วน color เนี่ยจะเป็นแบรนด์เหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งการกระจายของเครื่องยนต์นะคะ จะแยกตามแบรนด์เหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่ง Toyota เนี่ยมีจำนวนมากที่สุดในทุกช่วงของ Engineer Size นะคะ ส่วน BMW Mercedes-Benz และ Audi เนี่ยพบมากในเครื่องยนต์ขนาดที่ใหญ่กว่า 3.0 นั่นเองค่ะ ซึ่ง 3.0 ก็คือจะประมาณนี้นั่นเองนะคะ จากไฮโดรแกรมนี้นะคะ เราจะเห็นว่าการกระจายตัวของ Engineer Size เนี่ยแยกตามแบรนด์รถยนต์นะคะ โดย Toyota เนี่ย มีตัวอย่างจำนวนเนี่ยมากที่สุดของในเครื่องยนต์เลยค่ะ ในขณะที่ BMW Mercedes-Benz และ Audi เนี่ยจะพบมากสุด ในช่วง 3.0 นั่นเองค่ะ ซึ่ง ถือว่าเป็นระดับกลางนะคะ ก็คือจะมีความคุ้มค่านะคะ แล้วก็ ถ้าเราคิดว่า พวกความคุ้มค่าเนี่ยจะเน้นเป็นพวก Toyota นะคะ จะคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ส่วนBMW แล้วก็ Mercedes-Benz นะคะ สมรรถนะและกำลังเครื่องยนต์เนี่ยที่สูงกว่าก็คืออาจจะ ขึ้นกับแบรนด์ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูไฮโดรแกรมนะคะของไมล์นะคะ ก็คือการกระจายของไมล์ซึ่ง ไมล์เป็น หลักๆเลยที่เราจะดูเป็นลำดับต้นๆว่ารถคันนี้วิ่งมานานแล้วหรือยัง มานานแล้วหรือเปล่า แยกเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นไมล์แล้วก็เป็นแบรนด์ ซึ่ง การกระจายของไมล์นะคะ ก็คือ Toyota เนี่ยมีจำนวนมากที่สุดของทุกช่วงเลยค่ะ ส่วน Mercedes-Benz BMW นะคะ จะอยู่ในช่วงต่ำหรือกลางก็คือเป็นรถที่ใช้น้อยนั่นเองค่ะ แล้วก็ Ford และ Honda นะคะ จะกระจายตัวอยู่ในช่วงกลางถึงสูงนะคะ สะท้อนให้เห็นความแตกต่างของรูปแบบการใช้งานนะคะ และตำแหน่งตลาดของแต่ละแบรนด์ค่ะ กราฟนี้นะคะ เมื่อแยกตามแบรนด์เนี่ยพบว่า Toyota เนี่ยมีจำนวนรถมากที่สุดในทุกช่วงไมล์นะคะ เพราะว่าแบรนด์เนี่ยมีจำนวนรุ่นและความนิยมสูง ส่วน BMW และ Mercedes-Benz นะคะ มักมีระยะไมล์ต่ำถึงปานกลางนะคะ สะท้อนว่ารถยุโรปเนี่ยใช้งานไม่หนักหรือว่าไม่ค่อยถูกใช้งานนั่นเองค่ะ ซึ่งจะวิ่งน้อยเพราะว่า ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่ น้ำมันแพงหรือค่าบำรุงในการรักษาของเขาแพงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นไฮโดรแกรมของปีนะคะ คือปีที่ผลิต ปีที่ผลิตนี้ก็สำคัญมากนะคะ เราจะดูว่ารถคันนี้เก่าหรือรถคันนี้ใหม่ เก่าแค่ไหน ใหม่แค่ไหน แยกเหมือนเดิมเลยค่ะ year แล้วก็เป็นแบรนด์นะคะ ซึ่ง Toyota เนี่ยมีจำนวนมากที่สุดเกือบทุกปีค่ะ เพราะว่ารถเขาเยอะมากจริงๆ ส่วน Mercedes-Benz และ BMW เนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นในช่วงปี 2015 ถึงปี 2022 นั่นเองค่ะ เรามาดูปี 2015 ประมาณนี้นะคะ ถึงปี 2022 ซึ่ง Mercedes-Benz จะสีชมพู ส่วน BMW จะเป็นสีเขียว ซึ่งหนูแคปมาไม่หมดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายละเอียดข้อมูล รายละเอียดข้อมูลตรงนี้นะคะก็คือว่า จะมี price นะคะที่กำหนดเป็น label จะมี car ID มี year มี engine size มี mileage นะคะ มี Benz มี fuel type มี transmission มี condition แล้วก็มีโมเดลค่ะ ซึ่งข้อมูลที่หนูได้มานะคะ ไม่มี missing value เลย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการบอก min แล้วก็ max เหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ ซึ่ง หนูจะรายละเอียดนะคะ หนูจะใส่มาครบทุกหัวข้อค่ะ ซึ่ง Type real นะคะ min ต่ำสุดอยู่ที่ 5,011 ค่ะ max สูงสุดอยู่ที่ 99,982 ค่ะ ส่วนค่ากลางนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 56,308 ค่ะ แล้วก็คือราคาขายของรถหรือคือเป้าหมายในการทำนายนั่นเองค่ะ ค่า ID นะคะก็คือ integer นั่นเองนะคะ min เนี่ย1แล้วก็ max เนี่ยก็คือ 2,500 ก็คือ จำนวนข้อมูลแล้วคือหรือ row นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยมีทั้งหมด 2,500 ค่ะ ส่วนปีในการผลิตนะคะ ต่ำสุดเนี่ยก็คือปี 2000 นะคะ ซึ่งถือว่าไม่ได้ ต่ำขนาดนั้นนะคะสำหรับในการตัดสินใจในการซื้อรถค่ะ ส่วน Max เนี่ยจะอยู่ที่ 2023 คือว่าใหม่มากๆค่ะ ส่วนค่ากลางเนี่ยจะอยู่ที่ 2011 นะคะ ถึง 2012 ประมาณนั้นนะคะ ก็คือรถรุ่นใหม่กว่าเนี่ย ราคาจะสูงกว่านะคะ ต่อไปเนี่ยไซส์นะคะ ขนาดเครื่องยนต์หรือลิตรนะคะ min เนี่ยอยู่ที่ 1.0 ค่ะ ส่วน max อยู่ที่ 6.0 ค่ากลางเนี่ยอยู่ที่ 3.47 ค่ะ ขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่ามักมีราคาสูงกว่า ก็คือเหมือนกับขนาดแรงม้าหรือขนาดอะไรนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเลขไมล์นะคะ เลขไมล์เนี่ยต่ำสุดเนี่ยคือ 15 15เนี่ยต่ำมากๆค่ะ ส่วนค่า max นะคะอยู่ที่ 299,996 ค่ะ ค่ากลางอยู่ที่ 149,749 นั่นเองนะคะ ก็คือ ถ้าไมล์สูงเนี่ยราคาจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือรถเนี่ยผ่านการใช้งานมาเยอะนั่นเองค่ะ ต่อไปแบรนด์หรือยี่ห้อนะคะ ก็คือ Dominant นั่นเองนะคะ แบรนด์ที่พบมากที่สุดแน่นอนว่าต้องเป็น Toyota แน่นอนค่ะ ต่อมาจะมาเป็น Audi BMW Mercedes-Benz Honda แล้วก็ Ford นะคะ ซึ่ง Toyota เนี่ยมีจำนวนมากที่สุดของข้อมูลที่เราได้ดูผ่านๆมานะคะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่า Toyota เนี่ยเขา top มาโดยตลอด ต่อไปเป็น Fuel Type นะคะ หรือประเภทเชื้อเพลิงค่ะ ซึ่งมีดีเซลนะคะ petrol นะคะไฮบริดแล้วก็ electric นะคะ คือประเภทเชื้อเพลิงเนี่ยจะส่งผลต่อราคานะคะ โดย electric และไฮบริดเนี่ยราคาจะสูงกว่าก็คือดูได้จากเทสลาเมื่อกี้เลยค่ะ ราคาเขาจะสูงมากจริงๆ ส่วนระบบเกียร์นะคะ ก็จะมี auto manual นะคะ ซึ่งเกียร์อัตโนมัติเนี่ยมีมากค่ะ จะทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ ไป condition นะคะ หรือสภาพรถเนี่ย จะมีใหม่ มี like new นะคะ หรือมี used นะคือถ้าสภาพรถดีเนี่ย ราคาจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปเป็นโมเดลหรือรุ่นนะคะ ประกอบด้วย 30 บวกบวกบวกของรุ่นเลยนะคะ ซึ่งมี Corolla CRV A3 X5 Camry ประมาณนี้เป็นต้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเตรียมข้อมูลก็คือ data preparation นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ข้อมูลนี้ไม่มี missing value เลย ถ้าเรามี missing value แนะนำให้เคลียร์ missing value ก่อน ก็คือลบ missing value ที่ไม่จำเป็นออกนะคะ แล้วก็แทนค่า missing value ด้วยค่าเฉลี่ย replace missing value นั่นเองค่ะ แล้วก็แปลงประเภทข้อมูลเป็น numeric nominal ที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ตั้งค่า pi เป็น label แล้วก็ทำ split value train 70 แล้วก็ test 30 นะคะ เราจะแบ่งเป็น 70 แล้วก็ 30 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ decision tree decision นะคะ ก็คือทำไมถึงเลือกที่จะทำ decision tree นะคะ อธิบายได้ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือว่าเหมาะกับข้อมูลตัวเลขมากๆ ในการเปรียบเทียบว่ามันคืออะไร คือมันดูง่ายแล้วก็มันสวยงามค่ะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์นะคะ คือถ้าแล้วก็ได้ index ที่ชัดเจนนะคะ คือถ้ามันสูงเนี่ย ราคารถจะตกค่ะ ส่วนถ้า index size ใหญ่เนี่ย ราคารถจะเพิ่ม ซึ่ง node ของเราเลยเนี่ยจะเป็นโมเดลนั่นเองนะคะ ซึ่งแบ่งย่อยออกมา ซึ่งมันจะดูง่ายมากนะคะ ถ้าในไซส์เนี่ยน้อยกว่า 116.50 มากกว่าหรือเท่ากับก็มาทางนี้ เป็น tree เนี่ยเป็นอะไรที่ดูง่ายมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Rapid Miner นะคะ ก็คือ process ที่เราจัดการนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็เลยนำข้อมูลเข้ามานะคะ เราจะใช้ filter except นะคะ คือคัดกรองข้อมูลค่ะ แล้วก็ missing value นะคะ คัดกรองข้อมูลที่เป็น missing value ค่ะ ต่อไป validation นะคะ ก็คือจัดการข้อมูลด้านใน validation ของเราอันนี้นะคะ นี่เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็กดเข้ามาในด้านในนะจะเป็นมี decision tree apply model แล้วก็ performance นั่นเองนะคะ decision tree ก็คือข้อมูลก่อนหน้านี้ที่ result ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือ decision tree ของเรานะคะ ส่วนอันนี้เป็น performance แล้วก็ apply model นะคะต่อไปนะคะจะเป็น decision tree นะคะ ก็คือ root ของต้นไม้เนี่ยจะมี car ID engineer size แล้วก็ mileage นะคะ แล้วก็ decision tree นะคะ เราจะดูได้จาก result นี้ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น tree ต้นไม้ของเรานะคะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยเยอะมากๆ เยอะแบบเยอะมากๆ แต่หนูจัดให้ ดูง่ายตอนช่วงประมาณตรงกลางค่ะ ก็คือประมาณหนูนั่นเองนะคะ นี่มี Car ID Manager มี NSI แล้วก็ราคานั่นเองค่ะ ซึ่ง เขาจะเป็นอะไรที่ดูง่ายมาก อันนี้คือราคาว่าปีน่ะน้อยกว่าเท่านี้เนี่ยควรราคาเท่าไหร่ Car ID คันที่เท่านี้มีราคาอยู่ที่ เท่านี้เท่านี้ อันนี้คือเป็น Decision Tree ของเราค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น performance นะคะ ก็คือความแม่นยำของโมเดลนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 35,877 นะคะ ก็คือราคาใน Dataset เนี่ยมีช่องกว้างมากนะคะ ค่า RMSE เนี่ยระดับนี้เนี่ยเหมาะสมกับการ ทำ tree นะคะ ก็คืออธิบายง่าย ส่วนโมเดลเนี่ยสามารถทำราคาได้ในระดับ จริงๆนะคะ ก็คือ Roseman Error ตรงนี้นะคะ คือ 35,877 นั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นข้อมูลนะคะที่ โชว์ออกมาค่ะของ performance ต่อไปจะเป็น insight นะคะ ก็คือไม่มากเนี่ย ก็คือการทำงานของมันนั่นเอง ก็คือไม่มากเนี่ยราคาลดลง ปีใหม่ราคาสูง เครื่องใหญ่ก็คือ 3.0 บวกเนี่ยราคาจะสูง สภาพ new ใหม่เนี่ยราคาสูง Transmission Automatic นะคะ มักจะมีราคาสูงกว่า Manual แล้วก็แบรนด์เนี่ยบางแบรนด์เช่น Audi หรือ BMW เนี่ยจะมีราคาสูงเพราะว่าเป็นที่นิยมอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ยุโรปด้วยค่ะ สรุปผลโครงงานนะคะ ก็คือโมเดล Decision Tree เนี่ยช่วยให้ทำนายราคารถเนี่ยได้จริงนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นธุรกิจการขายตั้งราคาเนี่ยได้แม่นยำขึ้นค่ะ แล้วก็เห็นปัจจัยที่มีผลต่อราคาอย่างชัดเจน แล้วก็เราสามารถนำไปใช้ในแพลตฟอร์มขายรถหรือเต็นท์รถได้นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าหรือ user เนี่ยเป็นคน วิเคราะห์ว่าราคารถเนี่ยเหมาะหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เรามี budget เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยค่ะ ซึ่งหนูขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ